ชีวิตของหนูเล็กก่อนบ่าย เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ทุกวันนี้เธอประสบความสำเร็จอย่างมากมายค่ะสำหรับหนูเล็กก่อนบ่าย ที่เธอนั้นสร้างทุกอย่างมาด้วยตัวเองตั้งแต่ที่เข้ามาในวงการบันเทิง มีงานเข้ามาหนูเล็กก็ไม่เคยหยุดที่จะพัฒนาตัวเองตั้งใจ และมีเป้าหมายในชีวิตอย่างชัดเจน เพราะถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าหนูเล็กนั้นเป็นคนที่ขยันมากๆ เพราะว่านอกจากงานในวงการบันเทิง เธอก็ยังมีธุรกิจเป็นของตัวเองอีกด้วย ก็คือแบรนด์เสื้อผ้าแล้วก็ยังมีเครื่องออกกำลังกายแบบประยุกต์อีกด้วย บอกเลยค่ะว่าขายดีมากๆ ปัจจุบันหนูเล็กมีบ้านหรูหลังโต ราคากว่า 10 ล้านบาท อยู่ด้วยกัน 3 คนพ่อแม่ลูกอย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังมีรถหรูหลายคันบางคันราคาเกือบ 10 ล้านเลยทีเดียวค่ะ ชีวิตดีมากๆเลย นอกจากนี้ยังส่งลูกชายเพียงคนเดียวอย่างน้องวิน นั้นเรียนโรงเรียนอินเตอร์อีกด้วยล่ะค่ะ แต่กว่าชีวิตของหนูเล็กจะมีทุกวันนี้ก็ไม่ง่ายเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเธอนั้นก็ต่อสู้มาเยอะ ขยันทำงานจนตอนนี้รวยมากๆ โดยหนูเล็กเคยเผยกับสื่อว่าไม่เคยคิดว่าจะมาถึงขนาดนี้ ถือว่าเป็นบุญของเราของพ่อแม่ เพราะไม่ได้คิดว่าจะได้สัมผัสกับคำนี้ เพราะว่าตอนแรกที่เข้ากรุงเทพมาใหม่ๆ มีเงิน10,000เดียว แม่ก็นั่งรถขายขนมอยู่หน้าบันได เหมือนขอทานมาก เราเห็นแล้วน้ำตาไหลร้องไห้ทุกวัน สงสารแม่ จนคิดว่าคอยดูนะ เราจะไม่ให้แม่เป็นแบบนี้ ทุกวันนี้ทำได้แล้ว แม่มีเงินเดือนเดือนละหมื่นทุกเดือน ทุกอย่างไม่เคยลืมเลยตั้งแต่ที่เข้าวงการ ภาพที่แม่นั่งเหมือนขอทานเห็นทุกอย่างที่แม่ลำบาก วันนี้มันเป็นภาพความทรงจำ ถ้าเราเห็นใครที่ยากจนเราต้องยื่นมือให้ ถ้าเราให้ได้ ทุกวันนี้ใครอยู่ข้างถนนเราก็ยื่นให้ตลอด ไม่เคยบอกใครไม่เคยถ่ายรูปลงไอจีพอเรามีโอกาสก็อยากแบ่งปัน บางทีแฟนก็ทักว่าทำไมต้องให้เยอะแยะ เราก็คิดว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำงานก็ได้แล้วตรงนี้ ที่เรามีอยู่ 2,000 ก็ให้ไปก่อน คิดว่าบุญก็น่าจะส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นเรื่อยๆ อยากให้ทุกคนทำดีเป็นคนดี คิดดี มันจะค่อยๆมาเอง แล้วก็ทำโดยไม่ต้องหวังผลตอบแทน เพราะว่าอย่างที่บอกทุกวันนี้โอเคกับชีวิตมาก ไม่อยากจะเชื่อ เหมือนเราฝันไม่เคยคิดว่าจะมีบ้านหลังละ10 ล้าน มีรถมินิขับดีใจมากๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าชื่นชม และน่ายกย่องเป็นตัวอย่างมากๆเลยทีเดียวค่ะ